ผลกรรมของการทำผิดศีล 5 ศีล 5 เป็นศีลพื้นฐานที่คนไทยนับถือศาสนาพุทธ ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก ทุกคนเป็นชาวพุทธต่างรู้จักศีล 5 เป็นอย่างดี แต่ก็ยังมีบางครั้งที่เราเองก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่า เคยทำผิดศีล 5 และเมื่อผิดศีล 5 จะมีผลกรรมอย่างไร ถ้าเราทำผิดศีล 5 จะส่งผลอย่างไรกับชีวิตบ้าง ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ผิดศีลข้อ 1 ฆ่าสัตว์ เบียดเบียนทำร้ายสัตว์ กักขังทรมานสัตว์ ผลกรรมคือ 1. มักมีปัญหาสุขภาพ ขี้โรค มีโรคเรื้อรังรักษาไม่หาย รักษายุ่งยาก 2. มีอุบัติเหตุบ่อยๆ อาจมีอุปฆาตกรรม คือ กรรมตัดรอนทำให้ตายก่อนอายุขัย 3. อาจพิกลพิการ มีปัญหาร่างกายไม่สมส่วน ไม่สมประกอบ 4. กำพร้าพ่อแม่ คนใกล้ตัวโดนฆ่า 5. อายุสั้น ตายทรมาน ตายแบบเดียวกับที่ไปฆ่าไปทรมานสัตว์ไว้ 6. อุปลักษณ์ มีปมด้อยด้านสังขาร แนะนำหนทางทุเลา ตั้งสัจจะว่า จะพยายามไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำร้ายหรือเบียดเบียน ไม่แกล้ง ไม่กักขัง ว่างๆก็ไถ่ชีวิตสัตว์ เช่น ไปตลาดซื้อปลาที่เขากำลังจะขาย ให้คนไปทำกิน ให้เราซื้อไปปล่อยในเขตอภัยทาน หรือซื้อยาสมุนไพร ยาแผนปัจจุบันไปถวายพระที่วัด หรือไปตามโรงพยาบาล ทั้งของคนปกติและของสงฆ์ เพื่อบริจาคค่ารักษา หรือรับอุปถัมภ์ค่าพยาบาล บริจาคเลือดและร่างกาย ให้สภากาชาดไทย และคนอื่นๆตามแต่จะสะดวกตามกำลัง อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ผิดศีลข้อที่ 2 ลักทรัพย์ ขโมย ฉ้อโกง ยักยอก ทำลายทรัพย์ ผลกรรมคือ 1. ธุรกิจไม่เจริญก้าวหน้า เจ๊ง ขาดทุน ฝืดเคือง โดนโกง 2. มีแต่อุบัติเหตุให้เสียทรัพย์สิน ต้องชดใช้ให้คนอื่นอย่างไร้เหตุผล 3. ทรัพย์หายบ่อยๆ หลงลืมทรัพย์วางไว้ไม่เป็นที่ หาก็ไม่เจอ 4. มีคนมาผลาญทรัพย์เรื่อยๆ ทั้งคนใกล้ตัวและคนทั่วไป 5. ลูกหลานแย่งชิงมรดก โดนลักขโมยบ่อยๆ 6. ตระกูลอับจนไม่มีที่สิ้นสุด มีแต่คนมาทำลายทรัพย์ แนะนำหนทางทุเลา ตั้งสัจจะจะไม่ยุ่งกับทรัพย์สินของคนอื่น หากอยากได้ให้ขอเสียก่อน จนกว่าเจ้าของจะอนุญาตด้วยความเต็มใจ หมั่นทำบุญสังฆทาน บริจาคค่าน้ำค่าไฟวัด เพื่อที่ศาสนาจะได้ไม่ขาดแคลนปัจจัย ส่งผลบุญให้เราไม่ขัดสน มอบทุนการศึกษาแด่ผู้ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ผลบุญทำให้เรามีปัญญาที่จะหาทรัพย์อย่างสุจริต รวมทั้งตั้งสัจจะที่มีสัมมาอาชีพ ไม่ฉ้อโกงใคร แม้แต่สลึงเดียว และอื่นๆตามแต่จะสะดวกตามกำลัง กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ผิดศีลข้อ 3 ประพฤติผิดในกาม ผิดลูกเมียคนอื่น ล่วงเกินบุตรธิดาของผู้อื่นก่อนได้รับอนุญาต แย่งคนรักของคนอื่น กีดกันความรักของคนอื่น นอกใจคู่ครอง หลอกลวง ข่มขืน ค้าประเวณี ล่วงเกินทางเพศต่างๆ ผลกรรมคือ 1. หาคู่ครองไม่ได้ ไม่มีใครเอา หน้าตาอัปลักษณ์ โดนเพศตรงข้ามล้อเลียนจนมีปมด้อย 2. เป็นม่าย ผัวเมียตายจาก ผัวหย่าเมียร้าง คบใครก็มีเหตุให้หย่าร้างเลิกรา 3. คนรักนอกใจ คนรักมีชู้ มีเมียน้อย คบใครก็เจอแต่คนเจ้าชู้ โดนหลอกฟัน ท้องไม่รับ เสียตัวฟรีโดนข่มขืน 4. ไม่มีมิตรจริงใจ เพื่อนฝูงไม่รัก พี่น้องก็ไม่รัก พ่อแม่ทอดทิ้ง ชีวิตขาดความอบอุ่น มีแฟนก็ไม่มีใครจริงจังด้วย ครอบครัวไม่อบอุ่น 5. มีความผิดปกติทางเพศ ทางร่างกาย ทางจิตใจ ถูกกีดกันทางความรัก สังคมไม่ยอมรับความรักของตน มีความรักหลบๆซ่อนๆ 6. ต้องมีเหตุพลัดพรากจากคนรักของคนรักอยู่เสมอ ก่อนเวลาอันควร แนะนำหนทางทุเลา ตั้งสัจจะว่าจะไม่ทำผิดเรื่องทางเพศ ไม่ทำให้ใครรู้สึกผิดหวังและเสียใจในเรื่องความรัก ไม่กีดกัน ไม่คิดแย่ง หรือไปรักกับคนรักของใคร ไม่คิดทำร้ายความรู้สึกคนรัก ไม่ล่วงเกินบุตรธิดาของใครก่อนได้รับอนุญาต รักเดียวใจเดียว ไม่นอกใจไม่มีกิ๊ก พอใจในคู่ครองของตนเอง หมั่นทำบุญถวายเทียนคู่ให้วัด ถวายธงพระประดับวัด ช่วยออกค่าใช้จ่ายงานแต่งงานและอื่นๆ ตามแต่จะสะดวกตามกำลัง หรือให้ธรรมะด้านความรักแก่คู่รักที่รู้จักเอาใจใส่คู่ครอง คนรักเอาใจใส่พ่อแม่ของตนเอง หากรักพ่อรักแม่ เอาใจใส่พ่อแม่อย่างดี จะได้รับผลบุญ ทำให้ความรักของเราสดใส ไม่เจ็บช้ำ หากทรมานพ่อแม่ ทำอย่างไรกับพ่อแม่ไว้ ต่อไปชีวิตรักก็จะเลวร้ายพอๆกันกับความรู้สึกเสียใจของพ่อแม่ที่เราได้กระทำไว้ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ผิดศีลข้อ 4 โกหก ปลิ้นปล้อน กลับคำไม่มีสัจจะ หลอกลวงผู้อื่นใส่ร้ายผู้อื่น ยุแยงให้คนแตกกัน ใช้วาจาดูหมิ่น พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ ขี้โม้ นินทา ด่าทอ ด่าพ่อล้อแม่ ด่าและเถียงผู้มีพระคุณ ผิดสัญญาสาบานแล้วไม่ทำตาม ผลกรรมคือ 1. ปากไม่สวย ฟันไม่สวย มีกลิ่นปาก มีปัญหาเรื่องปากเรื่องฟันอยู่เป็นนิจ 2. มีแต่คนพูดให้เสียหาย มีคนซุบซิบนินทาเรื่องของเรา มีคนคอยใส่ร้ายดูหมิ่น และส่อเสียดเราอยู่เสมอ 3. ไม่มีใครจริงใจด้วย มีแต่คนมาพูดจาหลอกลวง ผิดสัญญาต่อเรา 4. เกิดในสังคมที่มีแต่คำหยาบ คำส่อเสียดปิ้นปล้อน นินทาอยู่เป็นนิจ เพียงตื่นมาก็พบเจอความไม่เป็นมงคล สังคมที่ปากไม่เป็นมงคล 5. หลงเชื่อคนอื่นได้ง่าย โดนหลอกได้ง่าย ไม่มีความระวังเวลาโดนโกหก 6. ไม่มีใครเชื่อถือในคำพูดของเรา เป็นคนที่พูดอะไรแล้วคนเมิน พูดติดติดขัดขัด นึกจะพูดอะไรก็ไม่ได้ดังใจ แนะนำหนทางทุเลา ตั้งสัจจะว่าจะไม่พลั้งปากโกหกหรือส่อเสียดนินทายุแยงใคร ไม่ด่าใคร พูดตามความเป็นจริงทุกอย่าง สิ่งใดควรพูดก็ควรพูด ไม่ควรพูดก็อดทนไว้ ไม่ด่า ไม่เถียง ไม่นินทาผู้มีพระคุณ เช่น พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ให้คำสัญญาใครไว้ต้องรักษา อย่าสาบานอะไรพร่ำเพรื่อ ว่างๆก็ออกค่าใช้จ่ายให้ค่าทำฟันแก่คนยากจน และอื่นๆ ตามแต่จะสะดวกตามกำลัง มันให้สัจธรรมความจริงแก่คนทั่วไป พูดแต่ธรรมะ สอนธรรมะอยู่เสมอ มันพูดหรือเผยแพร่ธรรมะให้คนอื่นฟังบ่อยๆ ทำตัวให้มีธรรมะ ให้มีสัจจะ พูดอะไรก็ไม่ผิดคำพูด ไม่กลับคำ ไม่หลอกลวงใคร คนจะเชื่อถือมากขึ้น สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ผิดศีลข้อ 5 ดื่มของมึนเมา เสพยาเสพติด ให้ยาเสพติด ให้ของมึนเมา ขายของมึนเมา ขายยาเสพติด ผลกรรมคือ 1. สติปัญญาไม่ดี ขี้หลงขี้ลืม เรียนไม่เก่ง อ่านหนังสือไม่จำ อ่านยังไงก็ไม่เข้าใจ 2. เกิดในตระกูลที่โง่เขลา เต็มไปด้วยอบายมุข 3. หากกรรมหนักจะเกิดเป็นเอ๋อ ปัญญาอ่อน เป็นโรคทางปัญญา 4. ลูกหลานสำมะเลเทเมา มีลูกหลานติดยาเสพติด 5. เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ไม่มีสติระวัง มีแต่ความประมาท 6. มักลุ่มหลงในสิ่งที่ผิดได้ง่าย เป็นคนที่โดนมอมเมาให้หลงไหลในสิ่งที่ผิดได้ง่าย ขาดสติ แนะนำหนทางทุเลา ตั้งสัจจะว่าจะไม่ดื่มของมึนเมาและยาเสพติดทุกชนิด ไม่จำหน่ายไม่แจกจ่ายของมึนเมาและยาเสพติดทุกชนิด หมั่นทำทาน วิทยาทานให้ปัญญา ความรู้แก่คนอื่นทั่วไปและอื่นๆ ตามแต่จะสะดวกและตามกำลัง และนี่เป็นผลกรรมและหนทางทุเลากรรมได้บางส่วน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกคนควรหลีกเลี่ยงการทำผิดศีลในทุกๆข้อจะดีที่สุด และที่สำคัญประพฤติตนเป็นคนดี ไม่ทำความเดือดร้อนให้คนรอบข้าง จะดีที่สุด